อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ ชิ้นนี้เป็นจี้เพชรแถวตรงลงมานะคะ ใครที่มีสร้อยอิตาลีสามารถใส่กับสร้อยอิตาลีได้เลยค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเบาๆเพียง 5,900 บาทค่ะ เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 79.23% น้ำหนักชั่งรวม 0.78 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละโดยประมาณ 2 ตัง 5 เม็ดเป็น 10 ตังน้ำโดยประมาณ 97 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยๆค่ะ ต่อมาเรามาดูความยาว และเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันใกล้ๆนะคะ ชิ้นงานเป็นชิ้นงานเล็กๆเบาๆนะคะ 2 เส้นค่ะความยาว แล้วเรามาดูเพชรนะคะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรสวยๆเลย ไฟดีนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดเล็กๆนะคะ ห่วงเม็ดเล็กๆค่ะ ห่วงเม็ดเล็กๆ ดุกดิกดุกดิกได้นะคะ ดุกดิกได้ ด้านหลังค่ะ ห่วงค่ะ ใส่กับสร้อยเล็กๆนะคะ เพราะว่าห่วงเขาก็จะไม่ใหญ่มาก สร้อยเส้นเล็กๆ สร้อยอิตาลีนะคะ ท่านใดชอบทักได้เลยค่ะ ราคาเบาๆจ้า สร้อยคอเพชรครึ่งหน้าค่ะ รายการนี้มาในราคาเพียง 22,800 บาท เป็นราคาส่งนะคะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 78.61% ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสายสร้อยนะคะ ส่วนหน้าสร้อยนะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 77.09% ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 7.91 กรัมเพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ รวมทั้งชิ้นนี้โดยประมาณ 27 ตังยาวเกือบ 17 นิ้ว เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 18 เม็ด ตกแล้ว 27 ตังนี้ตกเม็ดละประมาณ 1 ตังครึ่งนะคะ ตีน้อยๆค่ะ น้ำโดยประมาณ 9697 นะคะ โอเค น่ารัก อันนี้คือใส่ชิ้นเดียวไม่ต้องหาจี้เลย มาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นข้อแบบป้องอ้อยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือขยับขยับได้ค่ะ น่ารักนะ ทะมัดทะแมงนะคะ แล้วก็มีความเท่ใส่ติดคอก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีเตย สายตรงนี้ก็ใหญ่พอใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้บางจิ๋วนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะ ว่าคุณอันเนี้ยปกติเนี่ยดูนะคะ เวลาใส่อยู่แบบนี้ ถ้าเราใส่ผิดนะ ถ้าเราใส่ผิดคือ อันนี้ อันเนี้ยขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยจะไม่ได้ทรงนะคะ เห็นไหม เวลาใส่ใส่ให้ถูกข้างด้วยนะคะ ถ้าอย่างนี้จะไม่ได้ทรง เวลาใส่ก็คือ เขาจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนนาใส่คอหุ่นนะก็งงว่าอ้าวแล้วทำไมดูแล้วไม่ได้ทรงปรากฏนาใส่ผิดนะคะนาสลับผิด นี่คือทรงที่ถูกต้องเราอยู่แบบนี้นะคะ โอเคต่อมา ตะขอค่ะตะขอเป็นตะขอก้ามปู ห่วงใหญ่โตตะขอแน่นดี สายสร้อย ใหญ่ดีนะคะ ใหญ่ดีค่ะใหญ่ดี หน้าสร้อยค่ะเพชรสวยนะคะเพชรสวยทรงเก๋ งานดีค่ะงานแปลกแล้วก็ไม่เคยเจอนะแบบนี้ไม่ค่อยเจอ ใช้คำว่าไม่เคยค่ะเพราะไม่เคยเจอจริงๆนะคะแบบนี้ส่วนใหญ่จะเจอแบบเป็นเพชรตรงนี้ตรงนี้จุดห่างๆแต่อันนี้จะเป็นแบบครึ่งหน้าแบบนี้เลย สนใจทักได้เลยค่ะเท่ธรรมทแมงค่ะ จี้ปูจ๋าชิ้นนี้ 6,500 บาทค่ะทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 73.43% น้ำหนักชั่งรวม 1.54 กรัมเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณครึ่งตัง 14 เม็ดตกแล้วรวมโดยประมาณก็คือ 7 ตังน้ำโดยประมาณ 97 เพชรสวยเพชรสวยสะอาดค่ะตัวเล็กๆก็ใช้เพชรอย่างดีเลยนะคะเพชรเต็มกระดองเลยค่ะ สัญลักษณ์ของปูนี้ถือว่าเป็นการ เก็บทรัพย์เข้าตัวนะคะหาทรัพย์แล้วก็เก็บเข้าตัวเก็บเข้าคลังทรัพย์ของเราเองค่ะ ไม่ให้เพื่อนนะคะ นี่ ไซส์25 ตังค์ไม่รวมห่วงค่ะ น่ารัก ใหม่กริป ห่วงสวย ตัวเล็กๆราคาเล็กๆทักได้เลยค่ะ ต่างหูเพชรโบราณนะคะชิ้นนี้มาในราคา 15,500 บาทตัวเรือนเป็นปาหะค่ะมีทองอยู่ 27% นะคะน้ำหนักชั่งรวม 3.53 กรัมเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ด ตรงกลางเม็ดตรงกลางเม็ดละโดยประมาณ15 ตังค์เม็ดบริวารตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะเม็ดละประมาณ10 ตังค์4เม็ดรวมแล้วเพชรแท้เหลี่ยมเกสรอยู่ที่ประมาณ70 ตังค์นะคะและ บริวาร ด้านข้างตรงนี้จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูห่วงค่ะห่วงจะเป็นหางกระรอกแบบนี้ห่วงหางกระรอกเป็นงานโบราณนะคะ สมัยยุคบ้านหม้อนุค่ะ นี่ค่ะ เพชรสวยเพชรสวยสะอาดนะคะจัดว่าสะอาด จัดว่าอยู่ในความที่สะอาดนะ สวยนะคะน้ำด้วยประมาณ97ต่อมาค่ะเรามาดูอีกข้างหนึ่ง เพชรสวย ท่านใดที่ตามหาต่างหูโบราณอยู่นะคะ ลองพิจารณาดูชิ้นนี้ได้เลย เป็นงานหายากนะคะ เพราะไม่มีผลิตใหม่แล้วค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลย แล้วก็น่าจะให้คุณดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ป้ายมาจากโรงจำนำนะคะ ต่างหูเงินเพชรเขาจะเรียกต่างหูเงินก็ได้ปาหะก็ได้ปากิมก็ได้แล้วแต่ที่จะเรียกนะคะ และก็น่าจะให้ดูว่า เนี่ยค่ะ6 เม็ด70 ตังก็คือช่วงตรงกลางที่เป็นเกสรแล้วก็อันนี้เขาก็ตีที่อันนี้ตี เพชรกุหลาบนะคะ12 เม็ด10 ตัง แล้วเขายิงเปอร์เซ็นต์มาแล้วเงิน 69% ทองมีอยู่ 27% ถ้าเกิดว่ามีบางท่านนะคะรับของไปแล้วแล้วก็อยากจะเช็คซ้ำว่า จริงตรงปกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พอไปเช็คตามร้านทองนะคะสมมุติถ้าคุณไปเช็คร้านทองเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นต่างหูเงินเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ น้อยมากนะคะที่เขาจะเรียกว่าปาหะปากิมอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะเรียกตีเป็นเงินไปเลยเพราะว่าร้านทองเนี่ยเขาจะเน้นเป็นทองคำอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากแยกธาตุเลยอะอยากแยกว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงนะคะคุณก็ไปยิงเลเซอร์เลยนะคะไปเลเซอร์จะดีกว่า นะเพราะบางทีเข้าใจผิดว่าพอนะเรียกว่า ปาหะ ก็จะพอไปเช็คร้านทองร้านทองบอกเป็นเงินก็จะคิดว่านาพูดไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณดูได้เลยเขาก็จะเรียกว่าต่างหูเงินเพชรแต่เราอะถ้าเป็นนักจิวเวลรี่เป็นคนเล่นจิวเวลรี่นะคะเขาจะเรียกปาหะหรือปากิมนะคะก็เนี่ยค่ะเขาก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาแบบนี้แหละ69ทอง27อันนี้ก็คือจัดเป็นปาหะนั่นเองนะคะเพราะสัดส่วนของเงินเยอะกว่าทองนี่คือเรียกว่าปาหะ ส่วนคุณจะเรียกว่าต่างหูเงินร้านทองจะเรียกต่างหูเงินหรือจะเรียกปากิมก็ได้ไม่ผิดนะคะ ใช้ได้หลายชื่อค่ะเข้าใจตรงกันแล้วนะคะโอเค ท่านใดชอบต่างหูคู่นี้ทักได้เลยค่ะ แหวนเพชรโบราณค่ะชิ้นนี้ก็เป็นปาหะเช่นเดียวกันนะคะสัดส่วนของเงินจะเยอะกว่าทองค่ะมาในราคาเพียง 11,500 บาทน้ำหนักชั่งรวม 2.6 กรัมนะคะไซส์แหวน 53.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่อยู่ตรงหัวใจนะคะเม็ดละโดยประมาณ10 ตัง 3 เม็ดก็คือ30 ตังบริวารด้านข้างนะคะตีว่าเม็ดละประมาณ3 ตัง 2 ตัง 1 ตังไล่ระดับลงไปนะคะสองข้างรวมกันแล้วก็จะได้ที่12 ตังรวมทั้งหมดนี้โดยประมาณ42 ตังนะคะ น้ำขาวโดยประมาณก็คือ97ขาวโดยประมาณนะคะใช้คำว่าโดยประมาณทั้งหมดเพราะว่าเราไม่ได้สั่งผลิตนะจ๊ะจะตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นไปไม่ได้อันนี้จะเป็นการคาดการณ์เท่านั้นเพราะว่าอยู่ในตัวเรือนค่ะ จึ๊บโอเค อันนี้คือไซส์นะคะ สะอาดสะอ้านสวยงามดีค่ะ เป็นงานที่ไม่มีผลิตใหม่ มีการดึงลวดขดลาย pattern ก็คือ รู้เลยว่าเธอเกิดพ.ศ.อะไรนะคะ เก่าแก่มาก โอเคนะคะ น่าจะเคยเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งกันมาก่อนแหวนแทนใจนะ ปกติงานโบราณที่เป็นปาหะ จะเป็นมาคีบ้าง แหวนแถวบ้าง ก็คือสรุปว่าลายหัวใจไม่เคยเห็นนะคะ นี่ครั้งแรกนะ น่าจะเป็นงานสั่งทำนะคะ แล้วสวยด้วย และสมัยก่อนนะคะเขาฮิตลายหัวใจด้วยนะ ที่เป็นแหวนทองแหวนแต่งแหวนอะไรพวกเนี้ยลายหัวใจก็จะมาแรงอยู่นะคะ แสดงว่าเจ้าของเดิมนี่ทันสมัยทีเดียวเลย นี่ค่ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการนะคะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ ส่งข้อความได้ค่ะ ตลอด 24 ชั่วโมง อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ